ห้าแปดบาท
โฆษณาเลยต้องแหกปากร้านนี้ไม่แหกปากเลย
แม่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ เมืองตลุงผักสดครับ อันนี้ มาวางล่างก็ได้ครับ วางล่างนั่นแหละ อันนี้ถุงละยี่สิบนะครับผม
นู่น
สี่ร้อย
ยี่สิบยี่สิบครับหอมแดงนี่ก็ยี่สิบครับ
ง่าย
ยาย
จ้า
ซัดดำซัดดำคุณเอง เก็บมาสดๆเลย
บาทจะได้ร้านประจำ
เลยล้างเลยค่ะยี่สิบบาท ไม่เลยนะโลละแปดห้าค่ะ
เอาคิดคนละทีละคนละเจ้าอ่ะนุ่นจากของป้าพี่ชายคิดตั้งนู้นก่อน
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ได้ค่ะแปดสิบร้อยเก้าห้า
มีบ้านให้ไหม
ขับติงเด้อติงเสียใจด้วยนะ
แป๊บเดียวครับ
ห้าสองร้อยห้าห้าสองห้าห้าเสียใจนะคะห้าห้าสองหกเสียยังคะสามร้อยสิบห้า
มาฝั่งนี้ครับใครคิดตังค์มาฝั่งนี้ครับ
สามร้อยสิบห้าสามร้อยเก้าห้า สามเก้าห้า สามเก้าห้าสามเก้าห้า
มาครับทางนี้ครับ
เอาตรงนี้ได้จ้า
ครับผม
ห้าร้อยสิบห้าบาทนะ
ยังครับยังครับ เอามาเลยครับ
หมดครับ
บรรยากาศทางร้านครับ หอมแดงครับผม
หยิบหยิบหยิบตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ
แปด สี่
สามร้อยยี่สิบ
แปด
สามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบอันนี้ไม่เอานะ อันนี้ช่างสามร้อยเก้าสิบแมนครับ ผักชีมันละแปดสิบบาท ห้าร้อย
บรรยากาศลูกค้าเข้ามาซื้อของ
ครับ กี่บาทเนาะ
ตรงตรงนะครับ เอาหอมแดงไหมคะถุงละยี่สิบบาทนะจ๊ะหอมแดงจ้าใช่
ตัวไหนครับ
หกสองสองสามครับ
หน้าตลาด
อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ เห็ดนางฟ้ายี่สิบบาทครับ
เอาวางเลยครับ
พี่ชัยเราคิดเงินนี่แหละให้เขาไปส่งวางนั่นแหละ
ถุงละยี่สิบเลยค่ะ
สองสองสาม
จากโลแปดห้าเหลือถุงละยี่ค่ะ เออคนเลือกไว้เมื่อกี้
ทำไมเขียน
เบอร์สอง หนึ่งร้อย
ผลไม้เราก็มีนะครับ ด้านหน้าผลไม้เราก็มีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สิบบาท